ทดสอบสวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับผมของช่อง TradeFITT นะ วันนี้วันจันทร์ที่ สามสิบ นะครับ สิ้นเดือนแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าเดือนนี้มีกี่วัน สามสิบ วันเนาะเดือนหน้าพรุ่งนี้ก็วันที่ หนึ่งแหละนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันหน่อยว่าเอ่อทองคำที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในเดือนนี้นะครับ เป็นการแบบ summary เนาะว่าเดือนนี้นะครับทองคำเป็นไปอย่างที่เราคิดไหมเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับอ่ะ มาลุยกันเลยนะครับ เอ่อตอนนี้นะครับราคาทองคำเนี่ยค่อนข้างจะ อยู่ในกรอบ ของ Trading Range ตัวใหญ่นี้นะครับ ตัวของ High เก่าเนาะไปจนถึง Low ของการพักตัว นะครับ ก็ดู เป็นภาพใหญ่เราจะได้รู้ว่า movement เนี่ยนะครับยังอยู่ใน movement ของการ retrace นะครับ retracement อยู่ นะครับอยู่ใน movement ของการ retracement อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตามหลักการของการ เคลื่อนที่ของราคาเนี่ย นะครับผมมองว่า ยังคง ค้างเรื่องของการ expansion นะครับเพื่อที่จะ เกิดเป็น reversal หรือว่าเป็น retracement อะไรก็ว่าไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ทองคำมีโอกาสเป็น new high ไหมมีนะครับ มีโอกาสเป็น new high อยู่ นะครับ ดูจาก circle แล้ว นะครับ แต่อาจจะต้อง ใช้เวลานะครับ อาจจะไม่ใช่ อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าอาจจะเป็นหลักเดือนนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ารอบของการเคลื่อนที่ตอนนี้ใน time frame scope ที่เล็กลงเนี่ยมันเป็นอย่างไร ใครเป็นคนคุมอยู่นะครับ จะได้คุยถูกคนเนาะ อืม มา ดูกันต่อนะครับ อทองคำนะครับ ก่อนหน้านี้มีการ ทำโครงสร้างขาขึ้นมานะครับ มีการทำโครงสร้างขาขึ้นมานะครับ มีการ ยก low ยก high ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ล่าสุดสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับในช่วง เดือนที่ผ่านมาก็คือการขึ้นไปกวาดนะครับ buy side liquidity นะครับ แล้วก็ใช้เจ้าตัว order block นะครับที่ยังมี fair value gap เหลืออยู่ก็จะตั้งแต่โซนเนี่ยนะครับตรงกลางไปจนถึงด้านบน ชุดนี้นะครับไป match นะครับแล้วก็เริ่มทิ้งตัวปรับตัวลงมาเพื่อ พักตัวนะครับ ซึ่งในภาพของ time frame สี่ ชั่วโมงเรามองว่าเป็นการ reversal นะ นะครับ มองว่าเป็นการ reversal นะครับ เพราะว่าสามารถลงมาแล้วปรับทำลายโครงสร้างราคาชุดที่ ลึกๆได้นะครับอืม นะครับ ปรับลงมาทำลายโครงสร้างราคาได้ low สำคัญของเทรนขาขึ้นเนี่ยผมเขียนไว้แล้วนะครับ low เนี้ยถูกทำลายได้ อ่า ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ค่อนข้างจะชัวร์แล้วว่า ตอนเนี้ยใน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยเป็นภาพของการ reversal นะครับ เป็นภาพของการ reversal เพียงแต่ว่าเราก็ต้องมาไล่ดูว่าในโครงสร้างภายในเนี่ยนะครับ มัน reversal ไปถึงไหนนะครับ ย้อนกลับไป time frame day นิดนึงนะครับ อ่ะย้อนกลับไป time frame day นิดนึงนะครับ ตัวที่เป็นเอ่อ low นะครับของ time frame day เนี่ยนะครับ ตอนนี้ถูกทดสอบในรูปแบบของ equal low นะครับ equal low ตรงนี้มีความหมายแน่นอนนะครับ ก็มีความหมายก็คือตรงเนี้ยนะครับ เป็นจุด liquidity นะครับ liquidity ของของขาขึ้นนะครับ หมายความว่ามีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะสามารถลงมากวาด liquidity ที่เตรียมไว้นะครับ อีกรอบนะครับ เพื่อที่จะเคลียร์คน buy นะครับ แล้วก็กลับขึ้นไปนะครับ ถ้ามองว่าแนวโน้มยังคงเป็นขาขึ้นมีโอกาสอยู่นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าใต้โซน liquidity ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ ใต้โซนนะครับก็จะเป็นสวิงย่อยตัวนี้นะครับ สวิงย่อยตัวนี้นะครับมี ไอ ดี เอ็ม ให้พร้อมนะครับ โอเค ตรงนี้เป็นพื้นที่ order block บวกกับ เอฟ วี จี เนาะ เพราะฉะนั้นก็มี liquidity พร้อมนะครับ มีโอกาสที่ถ้าราคาเคลื่อนที่ลงมานะครับ อาจจะเกิดการเด้งได้นะครับ ทีเนี้ยเด้งไปแล้วผ่านโครงสร้างชุดส่งลงมาได้ไหม ก็ค่อยว่ากันนะครับ แต่ว่าตรงนี้เป็นโซนสำคัญของฝั่ง buy เหมือนกันนะครับ ถ้าพูดถึงหลักการของกระบวนการแลกเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้เป็น โอ ที อี นะครับ เป็น โอ ที อี แต่ถามว่า โอ ที อี มันเป็นเหตุผลเดียวที่ทำให้เราตัดสินใจไหมก็ไม่ใช่นะครับ อย่างที่บอกเนาะ มี liquidity พร้อมนะครับ ทีนี้ปัจจุบันเนี่ยนะครับ กราฟสามารถขึ้นจากตรงนี้ได้ไหม โลที่บริเวณ สามสาม สามสองสี่เจ็ด นะครับ เราต้องย้อนกลับไปดูโมเมนตัมของ time frame ใหญ่นิดนึงว่า เมื่อราคาย้อนเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ในระดับของ time frame ใหญ่เนี่ย โมเมนตัมเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ อ๋อ โอ้แย่เลยนะครับ หน้าจอเกินไปใช่ไหม หน้าจอมัน อ๋อ หน้าจอมันเกินนะครับ ผมเพิ่งหันมาดูเลยนะ ขออภัยนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับอัตราส่วนหน้าจอให้มันดีๆหน่อยแล้วกันเนาะนะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ใหม่นะครับ ไม่เป็นไร โอ้โห เนี่ย ดูดิ เอ้ย ตายแหละ แล้วพูดไปสักไกลเลย โอเค โอเค นะครับ อ่ะ เดี๋ยวทวนให้ใหม่นะครับ ก็คือ โอเค โซนเนี้ยนะครับ เป็นโซนที่ มีโอกาสใช้ได้ เพราะว่ามี liquidity สอง ตัวชุดนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราดูโมเมนตัมของการลงมาทดสอบนิดนึงนะครับ ตัว สามสองสี่เจ็ด เนี่ยนะครับว่ามันโมเมนตัมเป็นไงนะครับ ซึ่งใน time frame day นะครับโมเมนตัมของเขาก็ ค่อนข้างจะ hidden นะครับ ค่อนข้างจะ hidden อยู่นะครับ ก็คือ มันขัดแย้งกันนะครับ เกิด hidden divergence มีโอกาสที่ จะงัดขึ้นได้นะครับ แต่ว่าต้องรอการ confirm ของระดับ time frame ควรจะเป็น day เหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นโซน day นะครับ แล้วก็ hidden ตัวนั้นเป็นของ day ด้วยนะครับ ก็ควรจะรอ day นิดนึงนะครับ อืม นะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่า ถ้า เราจะแค่แบบฉวยโอกาสสั้นๆเนี่ย จะจัดการกับตรงนี้ยังไงนะครับ ตรงนี้ใน time frame ระดับ สี่ ชั่วโมงมี เอ่อ regular di นะครับ มี regular di ตรงนี้ นะครับ อ่า มี regular divergence อยู่นะครับ แต่ถามว่าเสี่ยงไหมเสี่ยงนะครับ เพราะว่า regular di เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเราจะสวนเทรนนะครับ ก็ ตอนนี้ regular di ตัวนี้นะครับ valid หรือยัง ก็ต้องบอกว่า valid แล้วนะครับ ถ้าเราใช้ ซี อาร์ ที ในการดูถือว่า valid แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นสามารถ ย่อ buy ได้นะครับ ในระดับ low time frame นะทีเนี้ยจุดที่เราก็ต้องระมัดระวังนะครับ คือจุดแน่นอนครับ จุดปรับโครงสร้างเดิมของเทรนขาลง นะ ซึ่งในเทรนขาลงเนี่ยนะครับ ไอ ดี เอ็ม ของเขาเนี่ยอยู่ที่บริเวณ time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับ ไอ ดี เอ็ม อยู่ตรงนี้ซึ่ง ถูกกวาดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถูกกวาดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยนะครับ ผมมองว่าอาจจะต้องเป็นตัว ชุดนี้นะครับ ซึ่งซึ่งเป็น เอฟ วี จี ของ เทรนขาลงตัวเดียวที่มีอยู่เลยนะนะครับ เป็นตัวเดียวเลยที่มีอยู่นะครับ ก็ ราคาที่อาจจะเกิด action ก็คือ สามพันสามร้อย ห้า สามพันสามร้อยหก โดยประมาณนะครับ สามพันสามร้อยห้า สามพันสามร้อยหก ตรงนี้นะครับ ระวังการเกิด action นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถ้าเราดูในเรื่องของ โซนที่สอดคล้องกันก็จะมี order block hidden base ตัวนี้นะครับ ก็เป็น เป็นตัวถ้าเป็น demand supply ก็มองว่าตรงนี้เป็นตัว hidden base ที่มีคุณภาพนะครับ เพราะฉะนั้นขยับนิดนึงนะฮะ อยู่ที่แถวๆ สามพันสามร้อยแปด นะครับ อันเนี้ย น่าสนใจ สามพันสามร้อยแปด นะครับ เดี๋ยวดูว่าเมื่อราคาเข้ามาแล้วนะครับ time frame เล็กเขาจะ ตอบสนองอย่างไรนะครับ เกิด reaction ใดๆขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นโซนพวกนี้นะครับ ระวัง หลุด ระวังหลุดนะ ผมมองส่วนตัวผมมองว่า มีโอกาสหลุดอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่โซนที่มี volume คงค้างอะไรนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้รอดูว่าเมื่อราคากลับขึ้นมาแล้วจะสามารถ ลงต่อได้ไหม นะครับ จะสามารถลงต่อได้ไหมเนาะ ส่วนฝั่งขาขึ้นนะครับ ถ้าราคายังขึ้นไม่ถึงนะครับ ราคายังขึ้นไม่ถึงถามว่าเอ้ยเราจะ buy ตรงไหนได้บ้างในระดับ time frame ย่อยๆนะครับ ผมแนะนำโซนแรกเลยอาจจะต้องรอในจุดที่มีคุณภาพหน่อย นะครับ ต้องรอในจุดที่มีคุณภาพหน่อยอย่างบริเวณ สาม สองแปดสอง นะครับ สามสองแปดสอง ตรงนี้ เป็นต้นไปนะครับ ราคาลักษณะแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นการเคลื่อนที่แบบ compression นะ นะครับเนี่ยเป็น compression เพราะฉะนั้น เวลาที่โดนเคลียร์เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่จะเคลียร์ หมด อืม เพราะฉะนั้นถ้าทุบลงมานะครับสำหรับฝั่ง buy ก็ รอจุดแรกอยู่ที่ สามสองแปดสอง ก่อนนะครับ ส่วน ไอ ดี เอ็ม ของ เอ่อ time frame ระดับ สามสิบ นาทีเป็นต้นไปอยู่นี่เลยนะครับ คือถ้าจะเทรดแล้ว safe นะครับ กลัวว่าราคาจะหลุด กวาด เอส แอล ก่อนนะครับ กิน liquidity ก่อนค่อยไปเนี่ย ผมมองว่า นี่เลยนะครับ สามสองเจ็ดห้า นะครับ สามสองเจ็ดห้า เป็นจุดที่ต้อง เจ็ดห้าเจ็ดหก เป็นจุดที่ต้อง ถอยมาเพื่อรอนะครับ เพราะฉะนั้นมี สอง อย่างที่จะเกิดขึ้นในกรณีของราคาที่ใช้ internal flow นะครับ internal flow การเคลื่อนที่เขาก็จะ ใช้ประมาณนี้นะครับ เราไปต่อ นะครับ ส่วน internal flow ไม่พอนะครับ ต้องการใช้ external นะครับ ก็ จะลงมากวาดตรงนี้นะครับ เราไปต่อ เพราะฉะนั้นรอดูว่าหน้างานตรงไหนกันแน่ที่มี reaction เกิดขึ้นนะครับ สอง จุดนี้ไม่ไกลกันมาก นะครับ ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบเรื่องของ อัตราการต่อรองเนี่ยนะครับ แน่นอนเนาะ โซนที่ดีๆก็จะอยู่ตั้งแต่ discount เป็นต้นไป แต่อย่าลืมนะครับว่า กราฟไม่ได้จะ พักตัวลึก หรือต้องการที่จะ แลกเปลี่ยนดีๆเสมอไปนะครับเขาก็ ยังมีการทำ flow ต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ดูไว้ทั้งสองโซนละกันสำหรับทางด้านของ low time frame นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับก็อาจจะไต่ระดับขึ้นต่อเนื่องได้เลยนะครับซึ่งผมไอเรื่องของการไต่ระดับต่อเนื่องเนี่ยผมไม่แนะนำเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยรอบการพักตัวของกราฟเนี่ยนะครับมันมีอยู่แล้วนะครับมันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับอาจจะได้เห็นมันทุ่มหนึ่งนะครับสามโมงกว่าอย่างเงี้ยสามโมงทุ่มหนึ่งเนี่ยจะได้เห็นการพักตัวเพราะฉะนั้น ตรงเนี้ยนะครับก็จับตาดูไว้ดีกว่านะครับจับตาดูไว้ดีกว่านะฮะอาจจะเป็นภาพนี้ก็ได้นะครับก็คืออาจจะพักก่อนปึ๊บขึ้นปึ๊บลงปึ๊บ กวาด ไอ ดี เอ็ม ใช่ไหม คราวนี้เลยอาจจะใช้ตรงนี้แทนนะครับถ้าตรงนี้มี ไอ ดี เอ็ม ชุดใหม่ละอาจจะใช้ตรงนี้แทนนะครับไปต่อ นะครับทางนี้ก็เดี๋ยวดูหน้างานจริงว่า มันจะเป็นยังไงนะครับส่วนฝั่ง sell นะครับเดี๋ยวรอราคาเข้าไปที่โซนสำคัญสำคัญนะครับ สามพันสามร้อยแปด เป็นต้นไปโซนนี้ผมมองว่า เอส แอล แคบแล้วก็ ลุ้นได้นะครับลุ้นได้ อีกพื้นที่หนึ่งที่ที่ปล่อยไปไม่ได้ก็ นะครับ เหมือนกัน นะครับสองโซนนี้อยู่ใกล้กันเพราะฉะนั้นถ้าไม่มั่นใจรอก่อนรอ confirm ก่อนผมมองว่าฝั่ง sell ยังคงได้เปรียบอยู่แล้วก็ถ้าราคาเนี่ยสามารถ ขึ้นไปแล้วเกิด hidden divergence เนี่ยนะครับยังไงก็ยังคงทุบกลับลงมาได้นะครับฝั่ง buy ก็อย่าประมาทละกันนะครับวันนี้ก็อาจจะเป็นภาพของการ retracement ของฝั่ง sell ก็คือการเด้งก่อนนะครับแล้วค่อย มีการ ทุบต่อนะครับ ค่อยมีการทุบต่ออะไรก็ว่าไปนะครับวันนี้ก็ อันนี้เป็นแผนส่วนตัวนะครับไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำไม่แนะนำให้ทุกคน ใช้สตินะครับในการ วิเคราะห์แล้วก็ในการดูแล้วกันนะครับว่าอันไหนที่ เราอาจจะใช้ได้นะครับหรืออันไหนที่มันตรงกับของเราแล้วก็ค่อย เอาไปให้มันสอดคล้องกันนะครับ โอเคสี่ชั่วโมงแต่อันนี้เส้นอะไรยี่สิบเจ็ดหรือเปล่า เส้นยี่สิบเจ็ดอ่ะเส้นยี่สิบเจ็ด สี่ชั่วโมงก็อยู่แถวๆนี้นะครับเดี๋ยวก็คงจะลงต่ำมากกว่านี้แหละนะครับแล้วก็ Fair Value Gap แถวๆนี้น่าจะได้ใช้นะครับโอเค ครบถ้วนแล้วแหละนะครับสำหรับวันนี้ นะครับวันจันทร์ขอให้ทุกคนเทรดได้กำไรตลอดทั้งสัปดาห์นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยใครที่สนใจจะ ปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับ เบื่อแล้วกับการเอาเงินมาโยนทิ้งในตลาดนี้นะครับแล้วก็ฝึกฝนมาคนเดียว นานแหละนะครับยังไม่สามารถ หลุดพ้นออกจากวังวนนี้ได้สักทีก็แนะนำครับนักกีฬาทุกคนที่ประสบความสำเร็จในโลกนี้นะครับต้องมี โค้ชอยู่เบื้องหลังนะครับเหมือนกันนะครับคนจะ พัฒนาไปได้ต้องมีคนคอยสอนคอย train นะครับแก้ไขจุดบกพร่องเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะ หาคอร์สส่วนตัวนะครับ ก็ ทัก inbox มาได้นะครับ สามารถ add ไลน์มาได้นะครับ จาก QR code ด้านหน้านะครับ รับรองว่า ทีเดียวจบนะครับ ไม่มีผิดหวังแน่นอน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ